สิมาแนะนำวิธีการใช้งานหน่อยหนึ่งเนาะ ตัวนี้เราจะดิ้นเป็นสอง channel เนาะ ก็คือ channel ตัวนี้มันจะมี L กับ R เนาะ ตัว R นี่เราจะดิ้นเป็นแก่เบสก็ตัวเบสก็คือตัวพื้น ส่วน L เบื้องนี้เบื้องซ้ายเนาะก็เป็นเสียงกลางนี่มาเบิ่งด้านหลังให้เข้าใจว่าตัวนี้เบื้องขวานี่เบื้องซ้าย อันนี้ให้เขามาเบิ่งเห็นบ่ด้านหลังเนาะตัวนี้มันจะซื่อมาจั่งซี้เด้อเห็นบ่ซื่อมาเบื้องนี้เบื้องขวานี่เบื้องซ้าย นี่เดี๋ยวมันจะซื่อมานี่ตัวนี้เห็นมันก็บอกอยู่ว่าขวากับซ้ายเบื้องเบื้องขวานี่เนาะตัวนี้เป็นเบสสีเขียวนี่ เราเอามาเข้าตู้ตัวนี้เรานี่เราเอาสายมานี่ลายมาเลย มาเข้าตัวนี้เรา
จะได้ดูจะวน
บัดส่วนสีแดงนี่เป็นเบื้องซ้ายเนาะเสียงกลางเรานี่ นี่เราปึ๊บเวลาเราสิปลดเราก็ต้องถอดจั่งซี้เด้อดึงดึงนี่กลับหน่อยหนึ่งเห็นบ่ดึงนี่เห็นบ่ดึงกลับเห็นบ่ดึงกลับแล้วจึงหันออก เวลาอยู่เขาจั่งซี้แล้วมาเข้านี้เสียงกลาง การใช้งานง่ายๆมีหยังหลาย เวลาเราสิเปิดเพลงเนาะ เราต้องยู channel ตัวนี้ขึ้นตัวนี้เบส เบสเราต้องเอาสูงกว่ากลางหน่อยหนึ่งเพราะเบสเป็นดอกใหญ่ ตัวนี้เสียงกลาง ตัวนี้สายสัญญาณต่อจากฟังเพลงเราสายแจ็คนี่ดิมันจะมีสายแจ็คแบบนี้เนาะสายแจ็ค แต่ว่าข้อยใช้บลูทูธจะมีสายแจ็คนี่ไปซุบกับโทรศัพท์เจ้าตัวนี้บลูทูธข้อยซื้อมาใช้สำหรับ iPhone ข้อยมันมีบลูทูธ เวลาการใช้งาน ตัวนี้เราตั้งไว้ส่ำนี้ตลอด เวลาการใช้งานเราก็จะโยกขึ้นคู่พร้อมกันจั่งซี้ เห็นบ่ ถ้าว่าเราปิดตัวนี้ก็บ่ดังนะนี่คันว่าปิดตัวนี้เปิดอยู่ตัวนี้เอาขึ้นตัวนี้เสียงกลางเห็นบ่ ตัวนี้ของเบสตัวนี้ อ่าเนาะเวลาเราปิดเพลงเราต้องอยู่ตัวนี้ขึ้นมาจั่งซี้ตัวนี้ channel ไมค์เนาะเขาสิเอา channel หนึ่งไมค์หำเอาไมค์มาซุบนี่หำ ตัวนี้ตัวนี้เอฟเฟกต์สีเหลืองนี่จะใช้ได้สำหรับไมค์ลอยเด้อสำหรับไมค์เราสองนี่เขาจะตั้งเป็นไมค์ให้ ตัวนี้เอฟเฟกต์เขาเปิดขึ้น
ย่างผีก่อนแป๊บนึงก่อนย่างผีเออย่างเออยืนยืนยืน
เปิดเอาไมค์มาเปิดเด้อ คันว่าเราปิดนี่ไว้สีแดงนี่ขึ้นจั่งซี้นี่จะบ่ดังทั้งเทิงก็บ่ให้กด นี่แต่ว่าเราจะเปิดซุบไมค์เนาะ
ทดสอบโดโดโด
เห็นบ่
ทดสอบสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสอง
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์มันตัวนี้ ตัวนี้เอฟเฟกต์มันก็คือเราต้องเปิดอยู่นี่เอฟเฟกต์ อันนี้เข้าใจว่า channel สีเหลืองนี่มันเอฟเฟกต์มันจะเขียนเป็นเอฟเฟกต์ เอฟ เอ็กซ์ นี่ เอฟ เอ็กซ์ เอฟเฟกต์ เดี๋ยวเรามาเปิดอยู่นี้เอฟเฟกต์ก่อนสิดังเอฟเฟกต์ได้เสียงกลองมันเปิดอยู่นี่นำ ตัวนี้แม่นปรับความแรงความค่อยเอฟเฟกต์ตัวนี้มันเลือกเบอร์ เราหมุนเราจะเอาเบอร์ใด เห็นบ่ หมุนมันมีตั้งสองร้อยปลายข้อยจะหมุนเอาเบอร์ร้อยปลายข้อยถนัดใช้เบอร์ร้อยปลายร้อยสามร้อยสี่ข้อยใช้ นี่เวลามันมาฮอดแล้วเนาะเวลามันมาฮอดแล้วเราก็จึงข่มลงให้ตัวอย่างมันฮอดแล้วเนาะร้อยสองร้อยสองเราข่มลงมันจึงได้
โดสองโดหนึ่งสองสามสี่โดสอง
นี่มักแรงมักค่อยเรายู้ขึ้นเอฟเฟกต์ตัวนี้
โดสองทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นี่มีหลายเบอร์ร้อยสามข้อยเอาร้อยสาม
โดสองหนึ่งสองสามสี่
เอฟเฟกต์นี่เรามาเว้าก็คือสายนี่เอฟเฟกต์เนาะตัวนี้เอฟเฟกต์ทุกช่องคือกันใช้งาน แต่ว่า ตัวนี้เอฟเฟกต์มันเราจะใช้สำหรับไมค์ ให้มันเสียงก้องสำหรับไมค์ถ้าว่าเราบ่เปิดเสียงมันจะเป็นแบบนี้เด้อข้อยจะปิดนี้ไว้
โดโดสองหนึ่งสองสองโด
เห็นบ่มันเสียงแบบแหบๆคันว่าเราเอาเอฟเฟกต์ช่วยเสียงก็จะก้องขึ้นกังวานขึ้น
โดสองหนึ่งสองสามสี่โดสอง
ตัวนี้ความทุ้ม ความทุ้ม
เอ้า
ความกลางแล้วแล้วแต่เราจะปรับเอาตัวนี้แหลมเราก็ปรับเอา
อันเบิ่งนำแนวต้นนี่มันเจาะเลย เอ้า
เราปรับแหลมขึ้น
ของมักแต่ต้น
มักแหลมมักสิบส่ำใด
ก็ปรับเอา โดหนึ่งสองสองโดโดสอง โดหนึ่งสอง
ในการใช้งานมันยังหลายคันเราบ่เปิดตัวนี้เอฟเฟกต์ก็บ่ออก ตัวนี้เราต้องเปิดไว้ตัวนี้ตลอด เพลงเราก็มักแรงมักค่อยมันเด้งอยู่นี่ ส่วนบลูทูธเนาะบลูทูธในการใช้งานจะมาเปิดอยู่นี้
เอามือเบียดต้นเอาเบิ่งเอา
นี่ นี่จะเปิดก็สิกระพริบกระพริบ
ว่าบ่ปรับ
ถ้าว่าเจ้าเชื่อมต่อแล้วแล้วจึงมาเปิดอยู่นี้เด้อนี่สเนาะ channel ตัวว่า เอ็ม พี สาม มัน ยู เอส บีนี่ได้เบิด
จื้อบ่ล่ะ บ่ต้น
อยู่นี่ปิดไว้
จื้ออยู่บ่ลูก
เปิดเพลงอยู่นี่บลูทูธเป็นว่าเปิดอยู่นี่เชื่อมต่อแล้ว ตัวนี้ปรับทุ้มปรับกลางปรับแหลมของบลูทูธ
อืม
ตัวสีเขียวนี่
เนี่ย
ส่วนการสากไมค์นี่บ่ให้แนะนำ บ่ให้แนะนำมามาเสียบอยู่นี่เด้อให้ให้เสียบอยู่อยู่ปลั๊กนอกแบบนี้ต่าง เพราะว่าในไมค์เพิ่นเพิ่นจะแถมตัวนี้ไปให้ จะแถมแต่สายไปให้จั่งซี้ จะบ่แถมหัวหัวเราก็เอาไปใส่สายสากโทรศัพท์เราทั่วไป บ่ให้แนะนำมาสากอยู่นี่เด้อคันสากอยู่นี่มันสิเฮ็ดให้เครื่องเพ เห็นลูกค้าเอาไปเครื่องมันอยากมีปัญหาเด้เฮ็ดจั่งซี้นี่ถามว่าสากได้บ่สากได้แต่เขาบ่แนะนำให้สาก ให้มาสากใส่หัวอะแดปเตอร์ซี้เองของโทรศัพท์เอา เนาะการใช้งานเป็นจั่งใดบ่เข้าใจตัวใดก็ทักหากันเติม
อืมเนาะ